ดูมันไม่ชอบอ่ะ อืม มอมแมมเขาไม่ชอบไอ้มอมมี่ แต่ตัวอื่นเนี่ยโหวัยรุ่นก็มาหานี่ดิ๊ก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 นี่แหละ <laughs> อันนี้อันนี้จีบมาทั้งคืนแล้ว ไม่ยอม ไม่สน นะมอมมี่มึงแก่แล้วเปล่า <laughs> เขาไม่ชอบมึงแล้วเอาตื้อตื้อ ตื้อแทนที่จะครองโลก นะมอมแมม ฮะไม่ใจอ่อนเหรอ นะไม่ใจอ่อนให้เขาเหรอมา มา มาเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ตื้อจังแหละ <laughs> พยายามเข้า อืม ตื้อเท่านั้นที่จะครองโลก จำไว้ ฮะ ตื้อเท่านั้นที่จะครองโลก เดี๋ยวสาวเขาก็ใจอ่อนเองแหละ แต่มึงจะต้องตื้อนะ <laughs> ไม่ให้ไม่ยอม <laughs> เชื่อไม่ได้เว้ย นะมึงมึงก็หล่อนะแต่ทำไมเขาไม่สนใจวะ <laughs> ตัวอื่นได้หมดยกเว้นมึงนี่แหละมอมี่ นะมอมี่ ร้องเพลงก่อน ร้องเพลงก่อนดิ ร้องเพลงก่อน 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 <laughs> ตลกจริงๆเลยมึงเนี่ย